รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะ เช้าวันศุกร์ค่ะ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้เราสองคนนะคะ ปุกกับตุลทำหน้าที่ค่ะ วันศุกร์แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมเริ่มต้นด้วยข่าวดีๆค่ะ
อืม
โดยทางธกสนะคะได้ยืดหนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ที่ยังไม่ได้รับเงินจำนำข้าวเป็นเวลา หก เดือนค่ะ แล้วก็ให้เงินกู้ก้อนใหม่ เพื่อใช้ลงทุนในการผลิตด้วยนะคะ หวังจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อน แล้วก็ลดปัญหาการพึ่งพาเงินกู้นอกระบบที่คิดดอกเบี้ยสูงค่ะ นายลักษณ์ วัจนานุวัฒน์ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เปิดเผยว่าตามที่เกษตรกรนำใบประทุนสินค้ามาติดต่อขอรับเงินตามโครงการรับจำนำข้าวเปลือก ปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับธกส ตามเงื่อนไขที่รัฐบาลโดยคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ หรือกขช.กำหนด แต่รัฐบาลอยู่ระหว่างการจัดหาเงินทุนมาให้ธกส.เพื่อจ่ายให้แก่เกษตรกรนั้นเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและความกังวลใจของเกษตรกรเกี่ยวกับภาระหนี้สินที่มีอยู่ ธกส.จึงได้กำหนดมาตรการยืดเวลาชำระหนี้ดังกล่าวออกไปเป็นเวลา หก เดือน และในกรณีที่เกษตรกรมีความประสงค์จะใช้เงินเพื่อนำไปลงทุนทำการผลิตในฤดูกาลใหม่ หรือค่าใช้จ่ายในครัวเรือนที่จำเป็น ธกส.พร้อมให้เงินกู้ก้อนใหม่ตามหลักเกณฑ์สินเชื่อปกติของธกส.เพื่อลดปัญหาการไปพึ่งพาเงินกู้นอกระบบที่คิดดอกเบี้ยในอัตราสูง และเป็นภาระหนักถือเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งให้กับพี่น้องเกษตรกร โดยสามารถติดต่อที่ธกส.ใกล้บ้านทุกสาขา ส่วนเกษตรกรที่เป็นลูกหนี้สถาบันเกษตรกรเช่น สหกรณ์การเกษตร ธกส.จะพิจารณาให้ความช่วยเหลือผ่านระบบของสหกรณ์นั้นๆต่อไป สำหรับการดำเนินโครงการรับจำนำข้าวเปลือกปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ธกส.ได้ทยอยจ่ายเงินดังกล่าวให้เกษตรกรไปแล้ว ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบแปด ล้านบาท คิดเป็นปริมาณข้าวเปลือกจำนวน สามล้านเจ็ดแสนตันโดยเงินที่จ่ายไปแล้วดังกล่าวเป็นเงินจากงบประมาณและเงินจากการระบายข้าวที่กระทรวงพาณิชย์ส่งมาชำระคืนโดยไม่ใช้เงินทุนธกส.ค่ะ
มาต่อกันที่เรื่องราวของกรมพัฒนาที่ดินนะคะเร่งปรับปรุงดินค่ะในพื้นที่ หก จังหวัดนะคะให้มีความสอดคล้องกับสภาพของพื้นที่เพื่อใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนค่ะ นายอภิชาติจงสกุลอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินนะคะท่านเปิดเผยว่าพื้นที่ หก จังหวัดได้แก่จังหวัดราชบุรี เพชรบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม กาญจนบุรี และประจวบคีรีขันธ์ที่อยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานพัฒนาที่ดินเขตสิบนั้น มีลักษณะการใช้ประโยชน์ที่ดินของเกษตรกรแตกต่างกันไป โดยมีทั้งการปลูกข้าว อ้อย มันสำปะหลัง และสับปะรด ซึ่งการทำการเกษตรในพื้นที่บางแห่งก็มีความเหมาะสมกับกายภาพของดินแต่สำหรับพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมก็จะส่งผลกระทบกับเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นผลผลิตตกต่ำหรือต้นทุนการผลิตสูงไม่คุ้มต่อการลงทุน ดังนั้นกรมพัฒนาที่ดินจึงได้มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาที่ดินเขตสิบดำเนินการพัฒนาที่ดินรูปแบบต่างๆให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาของพื้นที่นั้น โดยเฉพาะทำให้เกษตรกรตระหนักถึงความสำคัญของการปรับปรุงบำรุงดิน เนื่องจากดินเป็นปัจจัยขั้นพื้นฐานที่มีผลต่อเนื่องกับราคาผลผลิตถ้าดินอุดมสมบูรณ์ผลผลิตทางการเกษตรก็จะดีมีคุณภาพ ต้นทุนการผลิตก็จะลดลง แนวทางหนึ่งที่กรมมุ่งเน้นคือส่งเสริมการปลูกพืชปุ๋ยสดและไถกลบ ช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุลงในดินได้ทันที เป็นวิธีการที่ง่ายและสะดวกกับเกษตรกรมากกว่าการทำปุ๋ยหมักที่ต้องกลับกองและขนย้ายไปในแปลง ที่ต้องอาศัยแรงงานค่อนข้างมาก ซึ่งล้วนเป็นต้นทุนของเกษตรกรประกอบกับปัจจุบันแรงงานภาคเกษตรนั้นขาดแคลนค่ะ การพึ่งพาตนเองก็เป็นทางออกที่ดีที่สุดค่ะ
ไปต่อกันที่จังหวัดนครพนมค่ะที่นั่นนะคะพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะคะต่างเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตมันแก้วนะคะเพื่อส่งขายในช่วงของงานนมัสการพระธาตุพนมสร้างรายได้ในช่วงหน้าแล้งนะคะปีละ สองถึงสาม แสนบาทเลยทีเดียวค่ะ เกษตรกรที่ทำอาชีพปลูกมันแก้วขายสร้างรายได้เสริมในหน้าแล้งตามแนวริมตลิ่งแม่น้ำโขงในพื้นที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมต่างพากันเร่งเก็บผลผลิตมันแก้วเพื่อนำส่งขายให้พ่อค้าที่มารับซื้อและนำไปวางขายริมทางเพื่อรองรับงานนมัสการพระธาตุพนมที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยถือเป็นงานบุญประเพณีสำคัญที่ยิ่งใหญ่ซึ่งจะมีประชาชนนักท่องเที่ยวเดินทางมาทำบุญจำนวนมากวันละกว่าแสนคนเป็นโอกาสดีที่ชาวบ้านจะมีรายได้จากการขายมันแก้วในช่วงนี้ทุกปี โดยจากการสอบถามชาวบ้านทราบว่ามันแก้วจะปลูกหลังระดับน้ำโขงเริ่มลดลงใช้เวลาปลูกประมาณสามเดือนก็จะสามารถเก็บผลผลิตออกมาขายได้และช่วงงานนมัสการพระธาตุพนมเกษตรกรในพื้นที่อำเภอธาตุพนมจะมีรายได้จากการขายมันแก้วริมทางเป็นกอบเป็นกำซึ่งจะเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตมาวางขายและส่งขายต่างพื้นที่ในราคามัดละ ยี่สิบ บาทไปจนถึงมัดละ หนึ่งร้อย บาทตามขนาดหรือขายในราคาส่งกิโลกรัมละประมาณ สิบ บาทจะมีประชาชนนักท่องเที่ยวเดินทางไปมาจำนวนมากแวะซื้อไม่ขาดสายสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเป็นอย่างดีบางรายสามารถขายได้ปีละ สองถึงสาม แสนบาทเลยทีเดียวถือเป็นอาชีพภูมิปัญญาชาวบ้านที่สร้างรายได้มานานกว่า สามสิบ ปี สำหรับมันแก้วหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่ามันเผานะคะ ถือเป็นพืชเศรษฐกิจที่ปลูกได้ง่าย เหมาะสำหรับการปลูกในพื้นที่ดินร่วนปนทรายแถบริมฝั่งแม่น้ำโขง โดยเฉพาะตามแนวตลิ่งที่โขงลดฤดูแล้ง เนื่องจากมีความชื้นไม่ต้องรดน้ำ แต่หากปีไหนน้ำไม่ท่วมริมตลิ่ง ชาวบ้านก็จะปลูกหมุนเวียนตลอดปี ซึ่งมันเผาในการรับประทานสามารถรับประทานได้ทั้งแบบสดๆ เหมือนผลไม้ทั่วไปหรือว่าจะนำไปเป็นส่วนประกอบของอาหารนะคะ อย่างอาหารประเภทยำหรือสลัดรสชาติก็อร่อยไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ
เอาละค่ะในช่วงนี้นะคะมีข่าวดีนะคะนำมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะโดยเฉพาะผู้ที่กำลังมองหาการลงทุนในรูปแบบใหม่นะคะกับโครงการกันตนา
ค่ะ
Movie Mall ค่ะนวัตกรรมความบันเทิงรูปแบบใหม่ที่เกิดขึ้นครั้งแรกในเมืองไทยด้วยการเป็นศูนย์กลางแหล่งบันเทิงชมชิมช็อปทั้งโรงภาพยนตร์ร้านอาหารร้านค้าชุมชนภายในพื้นที่ของกันตนา Movie Mall นะคะก็จะประกอบไปด้วยโรงภาพยนตร์กันตนาซีนีมาพื้นที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนตลาดชุมชนและก็ยังสามารถจัดกิจกรรมได้ทุกรูปแบบอย่างทันสมัยอีกด้วยค่ะ กันตนา Movie Mall อยู่ระหว่างสรรหาผู้ร่วมลงทุนภาคท้องถิ่นทุกอำเภอทั่วไทยเพื่อกระจายการก่อสร้างพร้อมกัน หนึ่งพัน แห่งทั่วประเทศผู้สนใจติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า สาม ห้า สาม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท กันตนามูฟวี่มอลล์ ดอท คอม ค่ะในช่วงหน้าค่ะห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะเปิดโลกยางค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามการทำสวนยางเกษตรในเชิงนวเกษตรนะคะจะเป็นอย่างไรกลับมาติดตามกันช่วงหน้าพักก่อนสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ สนับสนุนโดยคูโบต้า ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง เปิดโลกยางวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดลำปางค่ะ ที่นั่นเขามีการปลูกสวนยางพาราด้วยนะคะ ทดแทนการปลูกไร่กาแฟค่ะ ซึ่งมักจะถูกไฟป่านะคะ มาเผาทำลายให้เสียหายค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยเขาก็นำเอาทฤษฎีนะคะ
ค่ะ
ที่เรียกกันว่าเชิงนวเกษตรหรือว่าการปลูกพืชผสมผสานนะคะ
อืม
มาปรับใช้ด้วยเป็นการปลูกพืชหลายชนิดนะคะ เพื่อเป็นการทดแทนพืชอีกชนิดหนึ่งที่มีราคาตกต่ำในช่วงนั้นนะคะ
ซึ่งแน่นอนนะคะก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นมีรายได้แล้วก็สามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้ค่ะส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะลองไปติดตามเปิดโลกยางกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
พบกับเปิดโลกยางวันนี้ตอน สวนยางเชิงนวเกษตร พันศักดิ์ศรีวงศ์เกษตรกรอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง ที่มีอาชีพทำกาแฟเป็นหลัก ไร่กาแฟที่ปลูกไว้มักประสบปัญหาจากไฟป่า จึงหาวิธีป้องกันโดยการปลูกยางพารา เพราะการปลูกยางพาราต้องทำพื้นที่ปลูกให้โล่งเตียน ซึ่งสามารถป้องกันไฟป่าได้ ผลที่ตามมายางพาราให้ผลผลิตดีทำให้ยางพาราเป็นพืชหลักอีกชนิดที่สร้างรายได้ ด้วยความเชื่อมั่นในแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง พื้นที่แห่งนี้ทำการเกษตรแบบปลอดสารพิษ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เป็นหลัก และอุดมไปด้วยพืชนานาชนิด
แต่เดิมเป็นไร่กาแฟทั้งหมด แล้วไอ้โซนโซนที่เราปลูกยางพาราเนี่ยมันจะมีปัญหาว่าไฟป่าจะเข้าตลอด เลยผมหาวิธีแก้ก็เลยลองปลูกยาง เพื่อป้องกันไฟป่าไปในตัว เพราะการปลูกยางเนี่ยเราต้องทำโคนให้มันเตียนไงฮะ นะฮะ แล้วก็ป้องกันไฟป่าได้ และผลที่ตามมาก็ ยางที่ปลูกให้ผลผลิตดีมากฮะ หลักจริงๆคือเมนกาแฟ แล้วต่อมาก็มียาง แล้วก็ผลไม้ก็เป็นพวกลองกองนะฮะ เงาะทุเรียน แล้วก็ส้มโอ แล้วก็ล่าสุดนี่ก็เอาปาล์มมาลองปลูกดู ก็รู้สึกได้ผลดีฮะ คือเราจะเน้นเป็นปลอดสารฮะ ปุ๋ยก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เป็นหลัก แล้วก็ฮอร์โมนต่างๆนะฮะ แล้วก็หญ้าเนี่ยเราไม่ฉีดแล้วเน้นการตัดหญ้าเป็นหลัก อ๋อ ก็แนวพระราชดำริฮะ การปลูกต่างๆเนี่ย ถ้าเราเอาปลูกหลายๆอย่าง เราก็คือไม่หวังสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะฮะ ถ้ากาแฟช่วงกาแฟราคาตก เราก็มีปัญหาใช่ไหมฮะ อย่างยางราคาตกก็มีปัญหาใช่ไหมฮะ ผลไม้ถ้าปลูกอย่างเดียวก็จะมีปัญหาเรื่องราคา งั้นเราปลูกผสมสารมันจะได้ balance กัน ครับผม
แม้จะทำการเกษตรเชิงนวเกษตรจนประสบผลสำเร็จ ก็ยังคงต้องการความรู้ใหม่ๆจากส่วนงานต่างๆเพื่อพัฒนาอาชีพต่อไป
ก็อาจจะให้แนะนำวิทยาการใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆ เพราะว่าตัวนี้เราต้องพัฒนาตลอดใช่ไหมฮะ เพราะว่าถ้าเราหยุดนิ่งอยู่เฉยๆมันก็อย่างนั้นนะ บางทีเราจะมีโน้ตฮาวความรู้ใหม่ๆ มาก็ขอคำแนะนำเพิ่มเติมใช่ไหม และอีกอย่างนึงก็จุดรับซื้อ ก็มีส่วนช่วยได้เยอะ เราไม่ต้องไปขายไกลแล้วก็ได้ราคาที่ประกันพวกนี้
การทำการเกษตรแบบผสมผสาน เป็นการเกษตรแบบเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เพราะยามใดที่มีปัญหาด้านราคาของพืชชนิดใดชนิดหนึ่ง พืชชนิดอื่นก็สามารถช่วยทดแทนได้ วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปค่ะ
ส่วนในช่วงหน้านะคะจับกระแสเกษตรค่ะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามนะคะเรื่องราวของมาตรการดีๆในการสนับสนุนนะคะผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปให้ก้าวไกลสู่ระดับอาเซียนนะคะพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ประเทศไทยของเรานะคะถือว่าเป็นผู้ที่เขาเรียกว่าส่งออกอาหารเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยในอาหารประเภทหลายๆชนิดแล้วก็หลายๆอย่างด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญตอนนี้เรากำลังวางเป้าหมายไปสู่การเป็นครัวโลกนะคะโดยทางสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือเรียกสั้นๆกันว่ามกอชเนี่ยแหละค่ะได้เตรียมพร้อมนะคะที่จะสนับสนุนผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปให้ก้าวไกลไปสู่อาเซียนนะคะเมื่อเราเปิด
ค่ะ
เอ อี ซี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ส่วนมาตรการนะคะที่ทางมกอชนะคะมีการวางหรือว่าเตรียมวางแผนเอาไว้นะคะจะเป็นอย่างไรค่ะไปติดตามรายละเอียดกันได้ในจับกระแสเกษตรค่ะ
ประเทศไทยในฐานะสมาชิกอาเซียน ได้ชื่อว่าเป็นประเทศผู้ส่งออกอาหารอันดับหนึ่งของโลกในหลายๆสินค้า ทั้งยังได้วางเป้าหมายสู่การเป็นครัวโลก เป็นผู้ผลิตอาหารปลอดภัย เป็นที่ยอมรับของนานาประเทศทั่วโลก อย่างไรก็ดี การเสริมสร้างศักยภาพการผลิตและการค้าอาหารให้เข้มแข็ง ยังมีความจำเป็นสำหรับการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และในอนาคต อาหารสำเร็จรูปของไทยน่าจะมีโอกาสทางการตลาดที่ดีตามมาด้วย
ปัจจุบันอาเซียนถือว่าเป็นตลาด การค้าที่รองรับ สินค้าอาหารของไทย อันดับหนึ่งเลย นะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเวลาเรามองตลาด ที่เราส่งออกสินค้าอาหารไปเนี่ยเราพูดถึงสหรัฐอเมริกานะครับ ญี่ปุ่น นะครับ หรือว่าสหภาพยุโรปนะครับ แต่ปัจจุบันตลาดอันดับหนึ่งของไทยก็คือตลาดอาเซียนนะครับ ด้วยมูลค่าการที่เราส่งออกไปยังตลาดเหล่านี้ นะครับ สองแสนกว่าล้านบาทต่อปี นะครับ ในขณะเดียวกันเราก็นำเข้าสินค้า อาหารจากอาเซียนเป็นปริมาณไม่น้อยนะครับ เกือบเกือบแสนล้าน
ด้านสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ หรือมกอช ในฐานะหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างมาก ในด้านคุณภาพสินค้าเกษตรและอาหาร ได้เตรียมความพร้อมที่จะผลักดันและสนับสนุนผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปของไทยสู่อาเซียน โดยการเสริมสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคนิคที่จำเป็น และการสร้างความเข้มแข็งด้านมาตรฐานความปลอดภัยด้วย ซึ่งนี่จะเป็นการเอื้อประโยชน์ต่อการส่งออกผลิตภัณฑ์สินค้าอาหารสำเร็จรูปสู่ตลาด เอ อี ซี ในอนาคต
มาตรฐานที่เป็นมาตรฐานเดียวกันได้เนี่ยเรามองไปที่สองประเด็นหลัก นะครับ ประเด็นแรกก็คือตัวมาตรฐานที่แต่ละแต่ละประเทศใช้ในการ ค้าสินค้าอาหารนะครับ จะต้องมีกฎเกณฑ์ระเบียบที่เหมือนกัน นะครับ อีกประการก็คือระบบการตรวจสอบรับรองไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบในห้องแลบ นะครับ หรือว่าเป็นการตรวจสอบสถานที่ผลิต ก็ต้องเป็นกระบวนการตรวจสอบที่เชื่อถือและยอมรับซึ่งกันและกัน
ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีศักยภาพการผลิตและการส่งออกผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปสูง โดยมีมูลค่าการส่งออกปีละกว่า สองแสนล้านบาท สินค้าส่งออกที่สำคัญได้แก่ทูน่ากระป๋อง อาหารทะเลกระป๋องและแปรรูป ข้าวโพดหวานกระป๋อง สับปะรดกระป๋อง ผักผลไม้กระป๋องและแปรรูป และผลิตภัณฑ์ไก่แปรรูปเป็นต้น มีตลาดส่งออกหลักคือสหภาพยุโรป สหรัฐอเมริกา และกลุ่มประเทศเอเชีย ซึ่งการที่ไทยได้เปิดตลาดภายใต้กรอบความตกลงประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คาดว่า ผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปของไทยจะมีโอกาสทางการตลาดเพิ่มสูงขึ้นในกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนอย่างแน่นอน
ความสามารถในการแข่งขันของไทยเนี่ย เทียบกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนเรายังเรายังค่อนข้างสูงอยู่ นะครับแต่อีกส่วนหนึ่งที่อาจจะต้องมองก็คือ ขณะนี้เองและต่อไปเราอาจจะต้องมีการนำเข้าและต้องพึ่งพาวัตถุดิบจากประเทศอาเซียนมากขึ้นนะครับบางทีเรานำเข้าวัตถุดิบมาเช่นนำเข้าปลาทูน่ามานะครับแปรรูปเป็นปลาทูน่ากระป๋องแล้วส่งออกไปยังประเทศอื่นอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะนั้นเราอาจจะต้องมีกฎเกณฑ์ในการควบคุมคุณภาพและก็ความปลอดภัยของวัตถุดิบที่เรานำเข้ามามากขึ้นนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าเราได้สิ่งที่ได้คุณภาพและปลอดภัยจริง
และนี่คงทำให้ผู้ประกอบการและเกษตรกรเบาใจได้ว่าเราสามารถจะอยู่รอดได้ในภาวะที่โลกของเรามีแต่การแข่งขันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไป อย่างไรก็ตาม แม้ว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศที่ความแข่งขันมีขีดความสามารถที่สูงและตลาดส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของไทยตอนนี้จะเป็นตลาดอาเซียนอยู่แล้วก็ตาม แต่ไทยเรายังคงต้องพัฒนาขีดความสามารถต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของผลิตภัณฑ์ คุณภาพวัตถุดิบคุณภาพโรงงาน เพราะเมื่อถึงเวลาเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเทศไทยจะยังคงครองแชมป์การส่งออกผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปเป็นอันดับต้นๆของโลกต่อไป
เชื่อว่าไทยนะคะน่าจะอยู่ในอันดับต้นๆนะคะของครัวไทยได้นะคะในเรื่องของอาหารสำเร็จรูปค่ะอย่างไรก็ตามนะคะถ้ามีระบบมาตรการในการตรวจสอบที่ดีค่ะก็เชื่อแน่ว่าไปได้ไกลอย่างแน่นอน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะปิดท้ายรายการวันนี้เชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวงานดีๆงานหนึ่งซึ่งเราสองคนจะไปด้วยเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ปศุสัตว์ทับลาน and Cowboy Night ครั้งที่หนึ่งค่ะ ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า กุมภาพันธ์นี้นะคะ ที่ The Verona at ทับลานริมถนนสาย สามศูนย์สี่ กบินทร์บุรี นครราชสีมา บริเวณหลักกิโลเมตรที่ สามสิบสองถึงสามสิบสาม นะคะ ตรงข้ามกับที่ทำการอุทยานแห่งชาติทับลาน ตำบลบุพรามนะคะ อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ภายในงานนี้นะคะ โอ้โห มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ทั้งการเสวนาทางวิชาการเกี่ยวกับเทคนิคการเลี้ยงโคและแพะ ซึ่งเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่น่าสนใจจากนักวิชาการและกลุ่มผู้เลี้ยงโคแพะที่มีประสบการณ์ตรงนะคะ นอกจากนี้ยังมีการประกวดโคฮินดูบราซิล ประกวดแพะ ประกวดควาย การแข่งขันวิ่งควาย ชมฟาร์มตัวอย่างค่ะ เช่นฟาร์มแพะ ฟาร์มแกะ ฟาร์มม้า มหกรรมไม้ดอกไม้ประดับ การแสดงสินค้าทางการเกษตร และปศุสัตว์นะคะ ในขณะเดียวกันในทุกๆคืนค่ะ เขาก็ยังมีการแสดงดนตรีคันทรี โฟล์กซองและวงดนตรีเพื่อชีวิตชื่อดังด้วยนะคะ คุณผู้ชมที่สนใจจองเต็นท์หรือว่าจะเข้าประกวดโคควายแพะติดต่อได้เลยค่ะที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง หก สาม นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง หก สาม ค่ะ
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวที่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเราสองคนพร้อมกับทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ในกลุ่มอาเซียนเนี่ยประเทศบริษัทข้ามชาติจากต่างประเทศจริงๆถ้าเรากลุ่มอเมริกากลุ่มยุโรปเขาไม่มาผลิตสินค้าในเขตร้อนชื้นแบบบ้านเราหรอกประเทศทั้งประเทศไทยประเทศข้างเคียงเราเยอะแยะที่ใช้เมล็ดพันธุ์สำแดงผมทราบว่าเขาส่งออกปีเป็นพันพันล้าน มากกว่าพันล้านเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวการแข่งขันเขามีความพร้อมรัฐก็เข้าไปช่วยดูแลแล้วก็คงไม่มีประเทศจากอเมริกาจากยุโรปผลิตเมล็ดพันธุ์อย่างยุโรปอเมริกาเพื่อมาแข่ง กับพืชผักในของกลุ่มอาเซียนเราเป็นไปไม่ได้